เจ้าของเพลงทนไม่ไหวถึงกับต้องออกมาแชร์คลิปน้องอุ๋งอิ๋งคลิปนี้ ครับ สวัสดีนะครับผม พบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮา น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอามาสู่พี่ เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ FC อีหล่าน้อยกันได้ฟังอีกแล้วเนาะครับผมเนาะ ซึ่งต้องบอกว่าเจ้าของเพลงดังเพลงนี้ถึงกับทนไม่ไหวพี่น้อง ต้องออกมาแชร์คลิปนี้ของอีหล่าน้อยเฮา พร้อมกับข้อความที่ว่า น่ารักมาก ขอบคุณน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ นะครับผมเนาะ ซึ่งโพสต์นี้และศิลปินท่านนี้เจ้าของเพลงเพลงนี้นั่นก็คือ แอน อรดีนั่นเองพี่น้อง เจ้าของเพลงบังเอิญมันได้อะ ที่อีหล่าน้อยเฮานำมาเช็คซาวด์อยู่หลายมื้อแล้วพี่น้อง แล้วก็ได้นำขึ้นร้องโชว์นะครับผมเนาะ บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง เฮ็ดเอาพ่อๆ แม่ FC หลายคน แฟนคลับ FC หลายท่านเนาะครับผมเนาะ ถูกใจกับโชว์เพลงเพลงนี้ บอกว่าเข้ากับบุคลิกของอุ๋งอิ๋งมาก เข้ากับตัวตนของอีหล่าน้อยอีหลี คลิปนี้จะเป็นแบบใด อยากพี่น้องไปเบิ่งพร้อมๆ กันครับ
ว่าตัวเองเป็นคนตลก แต่พอมองกระจก เป็นคนสวย สวยและยังน่ารักอีกด้วย ไม่ชมว่าตัวเองสวย จะชมแนวที่ไหน ชายคนใดที่มองผ่านมา เป็นเพราะวาสนา เขาไม่มีถูกใจ ชีวิตที่ไม่มีผู้ชาย มันยากตรงไหน แค่สวยไปวันวัน สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ไม่ต้องเร็ว ขนาดแค่ใช้เน็ตเป็น ลงไหนชอบก็เชิญ เอาเลยจ้า สวยกว่านี้จะมีอีกไหม อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวย
ครับ เป็นจั่งใดกันแน่พี่น้อง ได้เบิ่งคลิปนี้แล้ว มีความรู้สึกกันว่าอย่างไรบ้าง เหมือนพี่แอน อรดีว่าบ่พี่น้อง ตาฮักแฮงเนาะครับผมเนาะ สำหรับอีหล่าน้อยเฮาที่นำเพลงนี้มาโชว์บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง การแต่งตัวพี่น้อง เนื้อหาของเพลง มันเข้ากับบุคลิกของอีหล่าน้อยเฮาอีหลี มันเข้ากับวัย เข้ากับอีหล่าน้อยเฮาอีหลีพี่น้อง อันนี้บ่าวอีสานเคยทำคลิปลงไปแล้วเนาะครับผมเนาะ ซึ่งต้องบอกว่าเบิ่งจั่งใดก็ตาฮักแหมพี่น้อง อีหล่าน้อยเฮานำเพลงนี้ของพี่แอน อรดีมาร้องบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง การแสดงออก การโชว์บนเวทีของอีหล่าน้อยเฮา ยิ่งการแต่งตัวพี่น้อง เข้ากับเพลงมาก อันนี้จักสิชมว่าจั่งใดล่ะพี่น้องเนาะครับผมเนาะ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ เบิ่งแล้วตาฮัก เบิ่งแล้วสมวัย เบิ่งแล้วเข้ากับเนื้อเพลง อันนี้คือตามความรู้สึกของบ่าวอีสานเนาะครับผมเนาะ พี่น้องล่ะ มีความคิดเห็นกันว่าจั่งใด สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะครับผมเนาะ ตาฮักบ่อีหล่าน้อยเฮา ซึ่งต้องบอกว่าเพลงนี้เนาะพี่น้องของทางแอน อรดี ยอดวิวกำลังพุ่งอีหลีเด้พี่น้อง ยอดวิวกำลังพุ่งเลยเนาะครับผมเนาะ ขณะนี้ที่บ่าวอีสานทำคลิปอยู่นี้ ยอดวิวอยู่ที่ 9.4 ล้านภายใน 1 เดือนพี่น้อง 9.4 ล้านภายใน 1 เดือน อาจจะเป็นเพราะเนื้อหาเนาะครับผมเนาะที่ฟังแล้วสนุก เนื้อหาที่ฟังแล้วตาฮักตาฮัก เนื้อหาที่หลายคนฟังแล้วมันเข้ากับตัวเอง มันเข้ากับบุคลิกตัวเองนะครับผมเนาะ เลยมีคนนำไปรีแอคชั่น นำไปคอฟเวอร์ นำไปร้อง นำไปเผยแพร่ ยิ่งทำให้คนรู้จักมากยิ่งขึ้น นี่แหละพี่น้อง เพลงจะดังเนาะครับผมเนาะ ปัจจัยหนึ่งที่สำคัญเลยในยุคสมัยนี้ ในยุคโลกโซเชียล ต้องมีคนนำไปคอฟเวอร์ หรือนำไปร้อง หรือแม้กระทั่งนำไปเล่นแผ่นเสียงในแอปต่อๆ นะครับผมเนาะ อันนี้ก็มีผลด้วยกัน ทำให้คนรู้จักผลงานมากยิ่งขึ้น ทำให้คนรู้จักเพลงมากยิ่งขึ้น ยิ่งมีคนนำเอาไปร้อง เอาไปคอฟเวอร์ เอาไปแสดงบนเวทีต่างๆ ผลงานเพลงนั้นยิ่งจะดังนะครับผมเนาะ ยิ่งจะเป็นกระแส ยิ่งจะติดหูของคนที่อาจจะไม่เคยฟังต้นฉบับก็ได้นะครับผมเนาะ พอได้ฟังเพลงนี้ เอ้า เพลงนี้ของผู้ใด ก็ไปค้นหาพี่น้อง เพลงนี้ต้นฉบับเป็นใคร ใครร้อง เอาไปเอามาเพลงนั้นก็เป็นกระแสไปโดยปริยายพี่น้อง อันนี้ล่ะคือปัจจัยหลักๆ เพลงที่จะดังได้และมีกระแสได้ต้องมีปัจจัยและองค์ประกอบ คือจั่งบ่าวอีสานว่านี่ล่ะพี่น้อง ถ้าเพลงหนึ่งเฮ็ดออกมาพี่น้อง ถึงนักร้องจะเสียงดีปานใด ร้องเพราะขนาดไหน แต่ไม่มีคนนำไปร้อง คนนำไปคอฟเวอร์ เพลงนั้นก็จะดังแค่ในกลุ่มกลุ่มเดียว กลุ่ม FC ส่ำนั้นเนาะครับผมเนาะ อันนี้บ่าวอีสานสามารถเว้าได้เต็มปากได้เลย ซึ่งก็ต้องยอมรับล่ะพี่น้อง เพลงแอน อรดีเพลงนี้เฮ็ดออกมาได้ดีอีหลี เนื้อหาในเพลง จังหวะของเพลงเนาะครับผมเนาะ ทำออกมาได้น่าฮัก คำสมัยใหม่เนาะครับผมเนาะ ที่นำมาใช้ในเพลง ยิ่งทำให้คนชอบ คนติดตาม พี่น้องล่ะ มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใด สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เนาะครับผมเนาะ ทิ้งท้ายด้วยคลิปอีหล่าน้อยเฮาพี่น้อง
คิดว่าตัวเองเป็นคนตลก แต่พอมองกระจก เป็นคนสวย สวยและยังน่ารักอีกด้วย ไม่ชมว่าตัวเองสวย จะชมแมวที่ไหน ชายคนใดที่มองผ่านมา เป็นเพราะวาสนา เขาไม่มีคู่ใจ ชีวิตที่ไม่มีผู้ชาย มันยากตรงไหน ถ้าสวยไปวันวัน สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ไม่ต้องแซวรู้นะ ขนาดแม่เราเป็น เป็นก็เราได้เจอ หนุ่มไหนชอบก็เชิญเอาเลยจ้า สวยกว่านี้จะมีอีกไหม อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวย อยากเป็นคนรวยมากมาย แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ ตัวจริงไม่ต้องบอกหรอกนะ เป็นเพราะวาสนาเขามี เอา ขอบคุณค่ะ แล้วแต่เราจะมองแล ตัวแม่ไม่อยาก ขอบคุณค่ะ ระวังไฟนะแม่เด้อ